ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อี พี หกสิบสาม นะคะ อ่า ก็เป็น อี พี ที่ได้มาถอดบทเรียนในชีวิตตัวเองเช่นเคย เดือนกันยาเป็นเดือนที่งานแน่นมากค่ะ มีงานทุกวัน มีกิจกรรมทุกวัน แต่มีความสุขทุกวันเหมือนกันค่ะ คือเวลาที่เราต้องทำอะไรเยอะๆ ทั้งเสาร์อาทิตย์และวันธรรมดาเนี่ยค่ะ สำหรับแพนนะ แต่ก่อนจะมีความรู้สึกกังวล ทำได้ไหมนะ มันดูเยอะจัง จัดเวลายังไงดี แต่หลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนึงเนาะ ที่โดนป้ายยามาในกลุ่มของคนรักหนังสือเนี่ย หนังสือที่ชื่อว่าทำทีละอย่าง เป็นเล่มที่พกติดตัวเลยนะคะ เพราะว่าชอบมาก หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะเป็นแนวทางเชิงพุทธนิดๆ เหมือนประมาณว่า ที่เราหงุดหงิด ที่เรารู้สึกมันเยอะ มันอีลุงตุงนาง มันไม่ไหว มันเครียดเนี่ย เพราะว่าเรากำลังทำงานทุกๆอย่างในหัวเราไปพร้อมกัน ในหนังสือก็เลยบอกว่า จงหยุด นิ่ง เขียน ทุกสิ่งทุกอย่างออกมา หลังจากนั้นจัดหมวดหมู่ตามตาราง ด่วนทำก่อน ตารางที่หนึ่ง ไม่ด่วนแต่สำคัญ ไม่สำคัญไม่ด่วน และด่วนแต่ไม่สำคัญ แยกให้ชัดเจน หลังจากนั้นค่ะ โฟกัสไปที่ตารางแรกก่อน เนาะ อันไหนด่วนสำคัญทำก่อน จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจัดการดีๆเนาะเราควรจะทำตารางที่สำคัญแต่ไม่ด่วนก่อน เพราะอะไร นั่นคือการวางแผนที่ถูกต้อง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปทำงานที่ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่ด่วนก่อน เช่น เล่น Facebook ดู YouTube ดู Netflix ซึ่งแพนเค้กเป็นมาทุกอย่างแล้ว ปัจจุบันนี้เริ่มรู้ว่าตารางไหนต้องทำก่อน และเมื่อทำตารางนั้นเสร็จ ขีดค่าออก ฟินมากสองค่ะ โฟกัสไปทีละงาน อย่าเอางานนู้นมาทำ ยังไม่ทันถึงครึ่ง เอางานนั้นมาทำต่อ พองานนี้ยังไม่เสร็จ อ่ะ ไม่อยากทำงานนี้และหยิบงานอื่นมาทำ ก็ไม่เสร็จเสียที แล้วก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นดินพอกหางหมูไปซะทุกงานเลย เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะ หนึ่ง จัดลำดับก่อน เขียนออกมาให้เรียบร้อย และสอง โฟกัสไปทีละงานและข้อสาม อันนี้แถมให้นะ เวลาเครียด หยุดตามลมหายใจค่ะ สักหนึ่งนาทีช่วยได้จริงๆนะคะ เราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ผ่อนคลาย แล้วเราก็จะทำงานของเราเนี่ยแบบมีความสุขไปได้เรื่อยๆเลย เนาะ ก็ขอบคุณนะคะ หนังสือที่ชื่อว่าทำทีละอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่โดนป้ายยามาและยังอ่านไม่จบนะคะ ก็คือชื่อว่า ทำน้อยแต่ได้มากนะคะ อ่า Power of Less นะคะ ก็กำลังอ่านอยู่เหมือนกันเนาะ หนังสือเนี่ยค่ะ ช่วยชีวิตเราได้เยอะเลย ยังไงก็หาหนังสือดีๆ มาอ่านกันสักวันละเล่มนะคะ ขอบคุณค่ะ